อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานนะครับประเด็นที่บอกว่าจะให้ทางด้านของต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราหรือไม่ล่าสุดครับบรรดานักวิชาการนักกฎหมายก็บอกนะครับว่ารัฐบาลไทยมาถูกทางครับมาติดตามกันครับ อาจารย์กิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ครับอดีตประธานบริษัทเบเกอร์แมคเคนซี่จำกัดท่านก็เสนอนะครับว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่รัฐบาลจะปรับปรุงกฎกระทรวงและเงื่อนไขให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนและอยู่อาศัยในประเทศไทยได้สะดวกซึ่งประเด็นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในระยะยาวครับ โดยเบื้องต้นเสนอว่ามีสี่ทางออกคือ หนึ่ง แก้ไขกฎกระทรวงให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้สะดวกมากขึ้นครับเช่น การกำหนดจำนวนเนื้อที่และราคาขั้นต่ำ สอง แก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ให้จดทะเบียนการเช่าได้หกสิบปีต่อได้อีกสามสิบบวกสามสิบปี สาม เก็บภาษีค่าธรรมเนียมการโอนและจดทะเบียนการเช่าของชาวต่างชาติในอัตราก้าวหน้าและข้อที่สี่ครับเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของชาวต่างชาติในอัตราที่สูงกว่าคนไทยนั่นเองครับ โดยมองว่าทั้งสี่แนวทางเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศด้วยครับเพราะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการขายและการเช่า รัฐบาลเองก็สามารถเก็บภาษีได้มากขึ้น และก็ยังเป็นการแก้ไขเรื่องของนอมินีของบริษัทไทยและสร้างความโปร่งใสเป็นการช่วยชาติไม่ได้ขายชาติอย่างที่กังวลครับแต่ประเด็นคือต้องกล้าทำให้ทุกอย่างขึ้นมาอยู่บนโต๊ะและถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนอีกด้านหนึ่งครับคุณวิชัยวิรักพันธ์ท่านผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ อาร์ อี ไอ ซี ท่านก็มองอย่างนี้ครับว่าการที่รัฐบาลนั้นมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนโดยดึงดูดให้ชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยในลักษณะเป็นผู้พำนักระยะยาว และอนุญาตให้มีการซื้อบ้านและซื้อที่ดินได้นะครับ ประเด็นนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ เพราะเป็นการช่วยกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำและช่วยทำให้เกิดกำลังซื้อใหม่ๆในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งปัจจุบันครับมีต่างชาติสนใจซื้อบ้านและที่ดินในประเทศไทยมีจำนวนไม่น้อย แต่กฎหมายยังจำกัดสิทธิ์ทำให้ถือครองในรูปแบบนิติบุคคลที่ต่างชาติถือหุ้น หรือโดยคู่สมรสที่เป็นคนไทย แต่ก็มีบางรายครับจัดให้มีตัวแทนหรือนอมินีถือแทนอย่างที่ทราบกัน และนโยบายนี้จึงทำให้ผู้ที่ต้องการเข้ามาอยู่ในประเทศไทยระยะยาวนั้นมีการถือครองได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ